ใจเย็นใจเย็นครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ขวาขวาฝั่งนี้ขวาหลัง
อ่า
ไปมา สองไฟไม่มี
พี่แกะหน้ารถแปลมาเลย
เกหน้ารถไอ้แชมป์
แกะหน้ารถแกะรถ
เออเลือดเต็มหัวเลย
แปะส่ง
เลือดเต็มหัว
เช็ดดีๆ
เบอร์14บ้านนาเบอร์2 บ้านนาเบอร์2พาว10เปลี่ยน
ไอ้นี่ เขาก็ลงข้างเดี๋ยวเอาไอ้นี่ก็ได้
เออแค่นี้แหละ
เบอร์14บ้านนาเบอร์2บ้านพร้าว
นี่แหละ
10เปลี่ยนหรือระหว่าง
เอานี่
ปฐมพยาบาล
ลงต้นมาก่อน ฮะ ไม่ต้องอะไร ไปฉายเห็นป่ะ
เบื้องต้นว 40 รถตนเองเปลี่ยน
เดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลบางนาอะไรบ้านนาเนี่ยโรงพยาบาลบ้านนา
มา
เป็นรถยนต์กระบะ
ให้โรงพยาบาลบ้านนามารอที่โรงพยาบาลบ้านนาเลย
รถยนต์กระบะว 40 รถตนเอง
อีสุ ดากอนสีน้ำเงินสีฟ้า
ก็มอไซค์อ่ะเมียเขาอ่ะ
ผู้บาดเจ็บเป็นชาย หัวแตก
น้ำเงินสีฟ้าน้ำเงิน
มาโรงพยาบาลบ้านนาด่วนเลย
ทางด้านซ้าย
เออ
ไม่มีนะของหลวงพอดีข้ามเกาะมา
ไม่มี
หัวกระแทกกันอีก ไม่เขาปาดหน้าแบบเห็นเลยอ่ะ
เบอร์4
เราไม่ได้มาเร็วอะไรมากนายนะ ขี่ปกติแหละ จำได้ประมาณ 100
โรงสีชัชวาล ชาย
ไม่อยู่
ปากแตก อยู่ระหว่างปฐมพยาบาล เดี๋ยวหน้าที่ ติดตาม 52
เป็นชายครับหัว25รอพอนะ
และทีนี้กรณีอะไรสั่งการนั้นประสานที่เรียบร้อย
ประสานไปที่เรียบร้อยแล้วถูกต้อง